ดูครับนี่คือความอึมครึมที่เกิดขึ้นนะครับ มืด มืดไปหมดแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้ทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ กับบรรยากาศ ของความอึมครึมของท้องฟ้าครับ อ่า อ่ามีเสียงร้องด้วยมีเสียงร้องด้วยอ่า ลมก็เริ่มจะมาแล้วครับ นี่คือความอึมครึมทั้งวันนะครับแต่ตอนเย็นเริ่มจะหนักขึ้นนะครับ นี่ถ่ายประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ เริ่มจะมานะครับช่วงนี้นะครับ บรรยากาศที่อึมครึมไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เน็ตเน็ตก็ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนครับเน็ตเนี่ย <laughs> โอ้ยนะครับ ความอึมครึมนะครับ มืดฟ้าเมือดินไปหมดเลยครับเนี่ย นะครับ มันจะไม่ดูอะไรมันจะไม่ค่อยชัดนะมันอึมครึมไปหมดนะครับ ในบ้านของผมนะครับ ความอึมครึมอย่างนี้มันเกิดขึ้นทั้งวันนะครับ อ้าวเริ่มมาแล้วครับ ไม่รู้จะตกแรงเท่าไหร่นะครับ อะไรคะ อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ น้องๆเนี่ยยังบ่ล่ะห้องน้องไหม ครับมาแล้วครับ ความแรงอึมครึมในทั้งวันนะครับ ฟังเสียงครับ กำลังตกกันแบบ รุนแรงเลยครับวันนี้นะครับความมืดครึ้มของมันที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้จะแรงเท่าไหร่นะครับวันนี้ ฝนตกวันนี้ครับดูครับ บรรยากาศที่เขา ตก แรงน่าดูเลยครับในวันนี้นะครับวันนี้ อึมครึมมาทั้งวันทั้งคืน ตกได้ที่ตกได้แรงจริงๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาครับตกแรงจริงครับ ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนนะครับในวันตกวันนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ